ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาหาช็อตในโซนฟรีสไตล์นะครับ
เอ้ยเราบอกให้อัดตัวไง
ก็กดไลค์แล้วก็ไปชมกันเลยครับผม
เอ้ยเราบอก
จังหวะนี้ โอ้โห ตอนกูไม่อัดคลิปช็อตเต็มเลย อัดคลิปปุ๊บยิงไม่โดนสักหัว เออ เอาเข้าไป โอ้โห
เอ้ย
หมดกำลังใจ
อ่ะ
เอา ไม่ช็อตหนึ่ง ตอนแรกไม่ต้องสี่ช็อตอะโอ้โห เกินไปเปล่า
ได้เอาหมัดมาปะเนี่ย
แบตก็ใกล้หมดแล้วเนี่ย
หน้ามัน
โอ้โห
เกินไปเปล่าท่านผู้ชม
เฮ้ยทำไมโปรอ่ะเหมือนโปรตรงนี้มันไหน นายเดิน
ไอ้พูดอัดอัดคลิปอยู่ไอ้เบาๆ นี่ครับท่านผู้ชม
โอ้เหมือนโปรเลย้
โอ ย
ไปไหนเนี่ยโอ้
อ้าวชิบหาย
มาดิมาดิ ไม่โดนละเออโอ้โห
เฮ้ยโชว์เบาๆ ไม่ตาย
โห
ตายโหงเลยครับท่านผู้ชม
มีเสียงแล้วแหละ ไม่ต้องแอคครับน้อง ไม่ต้องแอคครับน้อง
นายลองไป
ไม่ต้องแอคครับน้อง
มานี่เราออกหน่อย โอเคออกออกมาหน่อย
ไม่ต้องแอคครับน้อง ได้สามช็อตแล้วใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
นี่สี่ช็อต easy
ก็มานี่
สคริปต์ตึงๆก็เฮียแล้วครับฮัลโหล
มานี่
โอ้โห ถ้าใช้สคริปต์คงไม่ลากหรอก
นายมันมีตรงประตูเลย มันมีตรงประตูอ่ะนายแล้วนายก็มาเลย
เนี่ยถ้าใช้สคริปต์คงยิงอย่างนี้ไปนานละ เอา โอ้ไม่โดน
เรามาที่เดิม
ไอ้คนเดิมนี่หว่า
ที่ที่เริ่มต้น
โอ้ใจเย็นครับพี่พอ เอาฮะฮะ ไอ้เชี่ยเน็ตเน็ตไม่ได้ปิงทำไม ตั้งไอวอลไม่ได้
นายเล่นมันช็อตไหม
โอ้โหพวกมึงก็ร่วมใจกันยิงกูเกิน คนอื่นมีมึงไม่ยิง แม่งไม่ยิงกันแต่มายิงผมโอ้สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม วันนี้มาสอนยิงหัวในโซนนะครับผมต้องรักษาระยะห่างนะครับ
ไม่ใช้เราละ
ใกล้ๆอย่างนี้มีโอกาสยาก เนี่ยเห็นไหม มีแต่เราอัดตัวหมดนะครับผม
ปาปาปานายห้า เรียน
โอ้โห มันต้องวางเป้าเหมือน อาร์ ยู อ่ะวางเป้านิ่งๆ
มา
เฮ้ยใครยิงวะ แล้วเมื่อกี้แม่งอ๋อ ไอเว็บอยู่นู่น
นายเราเราอยู่นี่
เอา โอ้โหโอ้โห โกรธกูมาจากไหนกันครับเนี่ย
มาดิเราเกินไปเนี่ย
เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย มึงมามึงมามึงมา
ขนาดใช้นิ้วก้อยเล่นนะเนี่ย นิ้วนิ้วก้อยสองมือ
มาครับน้อง มาครับน้อง
เราถนัด
แตก
อยู่ไหน
ช็อตเมื่อกี้แม่งเหมือนใช้สคริปต์เลย เฮ้ยจะมาแค่โอ้โห เกินไป
ไหนอยู่ไหนมาที่เดิมเลยดิ
มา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 
นะ
โอ้โหอยู่ดีแม่งก็ลากขึ้นให้เองเลย
นอนละ นอนอะไรกัน
เฮ้ย โอ้โหโอ้โห
ที่สามไม่เลย
ลากเวอร์ไปไม่เวอร์ไม่เวอร์เพราะว่าเวลาดึงมันต้องดึงสุดๆไงเห็นไหม
โอเค ไปไปเลยนะบ๊ายบาย เจอกันเก้าโมงครึ่ง
มันก็จะมีโอกาสมากกว่า โอ้โห
รอดูแบบ
เกินไปครับน้อง เม็ดเดียวครับน้อง
ทุกคนเรามาเจอกันได้แล้ว ดม ไป
อย่ามาปัญญาอ่อนเที่ยวไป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 ไกลสตรีน
ไม่ต้องส่งเขานะครับทุกคนครับเรา
โอ้โหยิงรัวเลย
จะ
อ๋อดิโชคออกเบาๆถ้าไม่ทำคลิปก็เบาๆช่องเต็งแท้ๆแม่งยังมาเสียงดัง
จุ๊บ
เฮ้ยโป โปแน่ๆเลยครับท่านผู้ชม
หน้าหี
โปแน่ๆโปแน่ๆโปแน่ๆ จังหวะนี้
ปากขวาผม
ลากหัวคมๆปาดขวาเพื่อหวัง
ปากขวาปากขวาไม่หวังหีนะครับ
แล้วจะเชื่อ ไม่อยู่เหรอเจ้ารอเดี๋ยวตอบนะ เนี่ย
ปากขวาเพื่อหวังหีนะ
อันนี้ คือคิดเป็นซองควงอ่ะแล้วมันจะมีขึ้นนั่นเลย อันนี้คิดเป็นก็ปืนอันนี้แหละเพราะมันโหดอยู่แล้วครับน้องๆเพราะพี่มันเอ้ยเฮ้ยทำไมคนเมื่อกี้หัวแตก
โอ้โห
หัวแตกคมๆ โอ้โห ไอ้เหี้ยกูไปยิงเขาไว้เมื่อกี้เขามายิงคืนสุดยอดเลยครับน้องๆหรือว่าพี่กูเนี่ยแหละหรือว่าเพื่อนกูเนี่ยแหละเรียกน้องไปก่อน เข้าใจไหมเพราะมันเป็นการทำเจ็บ แตกหนึ่งไอ้คนนี้แหละต้องยิงให้ได้ เอาเชี่ยเกินไป
ได้
โอ้ไอ้เหี้ยเอฟไอ้เหี้ยเอฟ
พี่ช่วยเล่นด้วย
ไม่เอาหาหาช็อตทำคลิปอยู่ไม่ต้องมากวน
เอา คนจะเล่น
โอ้โห ยิงโหดเหมือนโกรธใครอ่ะ
ช่วยเล่นด้วย ไม่มีเพื่อนแล้ว
สมหน้า ก็เล่นกับเพื่อนไปเลยดู ยูทูบไปเลย
เขาไปนอนแล้ว
ดู ยูทูบ ไปเลยมันเงียบอย่างนี้แหละไม่มีใครเล่น นี่ครับผมผมเป็นอาตมานะครับผมเอ้ย
ใช่ใช่ครับ
ผมเป็นโยมไม่ใส่ตีนนะครับเอ้ยไม่ใช่รองเท้าครับผมไม่ไม่ใส่ตีนก็เดินไม่ได้ครับมาโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่งไอ้หน้าหีนะ
จังหวะนี้ครับผมปัดซ้ายเพื่อวะ
หีนะครับผม หีนะครับผม
เพื่อนผมเอง
ทุกอย่างหนีกันแล้วครับทุกคน
กระโดดปัด
เหมือนเหมือนแบบนี้นะทุกคน ฟังฟังเสียงผมนะ
กดไลค์ด้วยกดไลค์คืนด้วย
นี่ เราต้องลากเราต้องลากแรงๆนะทุกคน
กระมอเมกะฮึกกันมาอาดาทา
ระยะใกล้อะต้องลากเบาๆเบาๆที่สุดเลยนะทุกคนเนี่ยเหมือนผมเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยได้ยินเสียงไหมทุกคน
โอ้แม่งเอ้ยอย่างนี้แม่งวัดกันเลยดีไหมอ่ะ เฮ้ยดึงไม่โดนเฉย
มาเลย
โอ้โหสองขวบเฮ้ยเกินไปเกินไปมึงเกินไป
โอ้แม่งไอ้ได้หี
ตลกอ่ะชอบ เฮ้ยมึงเกินไปเพื่อน
หีไปหน่อยดิ
หัวแตกครับน้อง ตลกอ่ะ
ลองไหมครับ
เฮ้ยน้องเฮ้ยมาล้านทำไมอ่ะครับน้อง
ได้หี
จะอยู่ไปไหนโชค
มาแล้วมาเลย
เรียบร้อยครับน้องไม่ได้เติมครับน้อง
ไอ้เหี้ยไอ้หน้าห
น้องใครไม่รู้แหละ ก็
ี
เงียบอีกแล้วล่ะโอ้ ตายตาย ตายหูกันเลยทีเดียวเชียว แตกหนึ่ง
โอ้ย
easy แม่งยิงอัดตัวแม่งได้เป็นร้อยคิวแล้ว เน้นเน้น
สลา
เน้นเน้น
โอ้ย
เราไม่เล่นเลยเนาะ
เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่ตดที่หอมที่สุดในประเทศไทย ที่โลกเคยดมมา
ไปหาช็อตต่อกันเลย easy ไปหนึ่งนะ easy ครับน้อง บอกแล้ว
หน้าหีนะครับน้อง บักหน้าหี
easy ครับน้อง
ไอ้หน้าหี นะครับผม ไอ้หน้าหี นะครับผม ก็พูดไปแล้วไอ้หน้าหีไอ้หน้าหี
ระยะนี้ถือซอโอ้ ครับ ครับครับ ไปต่อหาช็อตต่อ เฮ้ย หัวแตกครับน้อง แชงแชงแชง บ้าบอบ้าบอ เฮ้ยอยู่ไหน เอาโชว์ตลกอ่ะ โอ้โหอัดตัว <coughs> อัดตัวยับเลย
ไอ้หน้าหี
อยู่ปะเนี่ย หัวแตกหนึ่ง
บอกแล้วไงว่าไอ้หน้าหี
เฮ้ยปืนมันดึงดูดกระสุนแล้วปะ เอ้ยอุตส่าห์เปิดโปรเนี่ยไว้โปรล็อกตีนะเห็นไหม
ไอ้หี
เฮ้ยฮะ
คนหี
ฮะ ทำไม
คนดูหี
โอมแล้ว
แล้วยี่ห้อ
คนดูหี
ตลกอ่ะโชค
คนชอบหี คนชอบหีเว้ย
ที่เราเรื่องของเสือมาเสือที่
ฮะ
คนชอบหีคนชอบหี
ไม่เอาอิ่มแล้ว อะไรอ่ะ
ขนมเป็นก้อน
ฮะ
หลมหี
อะไรขนมก้อนอะไร
อ๋อเป็นแม่ นี่ไม่อยู่นะ
ไม่รู้อ่ะอ๋อขนมแม่นั้น ขนมไปซื้อแม่อิ่มแล้วอุ้ยกินแล้ว
นักตัดก็เราของเรา
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรชอบระวังโดนตบนะอีกทีนะ
อะไรแค่แบบนี้เอง
ระวังโดนตบหัวแตก อ้าวฮะ
เหลือสามก้อนไม่กินพ่อกินนะ
กินเลย
หนูไม่กินเหรอ
ขอก้อนหนึ่ง เริ่มหิวละ มา
อย่าให้ผมต้องเล่นหีเลยนะ
ให้ตั้งไอ้วอเพื่ออะไรอะครับ
เฮ้ยไอ้ได้หี
เออแม่ต้องให้ด่า ว่าตั้งไอ้วอเพื่ออะไร
เพื่อนหี เพื่อนหีอ่ะ ต้องทำงานเพื่อนหี ต้องทำงานเพื่อนหี
เรื่องอะไรนะไม่เสีย
ฮะ
น้ำเสีย ขยับมาเยอะหน่อย
วันนี้ทำงาน
เดี๋ยวมันจะตกไม่ร้อนมดจะขึ้น
เออ เอามา
ได้หี
มดจะขึ้น
เออเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวค่อยกินนี่ไง
มันจะยุงมันจะเตรียมเข้า
โอ้ยได้หี
เรานี่ไปลองปากก็ได้
เออไม่เป็นไรเอาไปเลย
มันมันจะมันจะตก
เอาไปเอาไปเลย อืม
ฮัลโหล
อืมอืม
จะหลวกเข้ากอง
โอ้แม่ไอ้สัตว์
ลองสอนไม่หน่อย โยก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  โยก
อืมปลาครับคุณผู้ชมโอ้โห เรียกคุณไปปะเยอะเหรอ
แม่เจอไอ้ไอ้
ก็ก็เท่าผมก็เถอะ
ผมว่าผมต้องเข้าแล้วอ่ะ
อืม อืม
โอ้โห คนติดหีเต็มเลย คนติดหีเต็มเลย
อืม อือหือ เฮ้ยเราเป็น
เออ
เอ็ม วี พี ว่ะ
รอบหีอ่ะ
อือหือ อืม
ไม่ได้
อ่ะให้ดูปั๊บ ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวมาหาไฮไลท์ต่อ มาละมาละ
ไม่ได้นี่ มาดิ
อือหือ ลองไปลองแบบ ตบมาเถอะ
ราชาดมหี
ก็อยู่ไปอย่างเงี้ย ต้องติดเหลืองมาแล้วไอ้สัตว์ อือหือ
ก็บอกราชาดม
โอ้โห
เยอะมือ แม่ง มึงได้โดนนี้ โอ้โห
อืม
มาเข้าหีละ มาดิ ไป
หักหนึ่ง
เต็มหัวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อือหือ
สูงกว่าลูก
อือหือ แม่งเกินไป
มาดิคือสอนก็ เรื่องทำไมแล้วมีเรื่อง
มายังไง โอ้โหมาหนึ่งมาหนึ่ง
แต่ได้เรีย
มาครับผมมา แต่มากันเลย เฮ้ยไอ้เจ๊ไอ้คนนั้นแย่งตำแหน่งผมนะครับผม เขายิงเยอะกว่าผมนะครับเราก็ต้องไปกำจัดมันนะครับผม
เอาพวกพี่เรามาช่องทำไม
เออหลังเข้าอีกอะไรวะ
มาเราต้องกำจัดมาฮะ
ฮัลโหลบิ๊ก
ฮัลโหล
ฮัลโหลเพื่อน
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไปกู
น่าจะแค่นี้แหละเพื่อนแม่งเรียกเล่นแล้วครับผมมาเพื่อนแม่งอยากหนึ่งหนึ่งแล้วผมเปิดไมค์คุยกับมันไม่ได้นะครับ
ที่ไหนเพื่อนเหี้ยเจ้า
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเอ้ยสวยเอฟสวย